อินไซด์ล้านนา เต็มใจนำเสนอ เล่าขวัญบ้านเก๊า พอดแคสต์คนเมียง เล่าเลี่ยงบ้านตัวเก่า อูนี่หายนี่เนอ
สวัสดีครับผมพี่เอ้ยพี่หนัน <laughs> สวัสดีครับ เล่าขวัญบ้านเก๊าครับผมกับอินไซด์ล้านนานะครับผมไผตีบ่ได้กดติดตามฝากกดไว้ตัวนะครับ เพราะว่าพอหลังบ้านแล้วขนพอตีบ่ได้ subscribe เนี่ยนักขนาดเลย ก็เข้าเรื่องครับ อี พี นี้เฮาอยู่กับคนละปูนสวัสดีครับโอ๊ตครับผม
สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับผมอธิบายให้คนดูเข้าใจน้อยละกัน เสียงแฮมๆได้ไหมแย่อย่างมาก่อน
ค่ะ น้องไปยากาศมาก่อนไปไลฟ์มาเจ้าเสียงอะไรแบบนี้สี่ชั่วโมงติดเดาเนี่ย
อ๋อ อ๋อโอเค
แม่
ยังเล่าขวัญได้อยู่เนาะ
ได้อยู่โอ้โห
โอเคเป็นคนที่ไหนใหญ่เกิดใหญ่ที่ไหนที่ลำพูนมาเล่าให้คนดูฟังหน่อยลูก
อ่ะ เจ้า เกิดละปูนเจ้าเกิดอำเภอเวียงหนองล่อง
ครับ
เจ้าก่อนน้องมาในเวียงค่ะแล้วอันนี้ก็ไม่แห่เจ้าฟ้า
อืม
และอันบอกว่าลูกไหนมาเจ้าเนาะเวียงหนองล่องค่ะคุณพี่นะอูไทยอูไทยนะเวียงเวียงที่มันเป็นแบบเหมือนล่องล่องศพเลยค่ะแบบ
อ่า
<laughs> มันเป็นแบบว่าแอ่งน้ำแบบว่าล่องน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาเลยรวมเป็นเวียงหนองล่อง
อ่า คือคนอาจจะยังบอกเคยได้ยินจื่ออำเภอจื่อมันบ่คุ้นนี่เนาะ
บอกเคยได้ยินเจ้า แมนพ่อเป็นอำเภอน้องใหม่ของละปูนเนาะ
ก็ โอ้น้องไม่เลยกะ
เมื่อสิบสาวปีที่แล้วเจ้า แต่ก็ถือว่าใหม่ล่าสุดเนาะพ่อเป็นอำเภอเตี้ยกมาจากอำเภอป่าซางเพราะด้วยความที่ป่าซางอ่ะถ้าเราจะเข้าไปในตัวอำเภอหรือไปยาการต่างในไปทำเรื่องต่างๆเนาะ
ครับ อืม ครับ
มันไกลก็เลยแบบว่าแยกออกมาเป็นสามตำบล
เฮียนหนังสือหั่นเลยก่อ
บอกค่ะจริงๆน้องเกิดที่ห้านก็จริง แต่ว่าน้องมาเฮียนอยู่อันไลปิงเจ้าก็คือจอมตอง เป็นตะเข็บชายแดนเจ้าระหว่างอันละปูนกับ <laughs> เจียงใหม่
อ่า
แล้วคนอ่ะจะเข้าใจว่าบ้านน้องอะอยู่เจียงใหม่ แต่บาดใจน้องอยู่เวียงหนองล่องละปูนเจ้า
อ่า อ่า
แต่แค่
ฉันเป็นคนละปูน
คนละปูนแต่ข้ามมาเฮียนเจียงใหม่บ่ได้เพราะมันใกล้ถ้าไปจำตองมันขับรถไปวื้อกันมันใกล้กว่าแล้วเครื่องไปก็ได้อะค่ะมันก็เลย
อืม อืมขับรถไปอย่างไรก็
วื้อนะจ๊ะ
<laughs> โอเคมัธยมก็คือเฮียนตีจอมตอง
เจ้า
ประถมแล้วลูก
ตอนถมสี่จอมตองเจ้า
อ๋อก็คือข้ามตะเข็บชายแดนไปจอมตอง
ข้ามไปเลย
แสดงว่าวันนี้ที่เขาจะอู้กันเนี่ย
แม่
มันจะบใจการเล่าขวัญละปูนโซนในเมืองโซนนิคมเนี่ยไม่ใช่
เจ้า บาใจบาใจสนอันนิคมเจ้า
อ่าแจมฟ้าอย่างนี้ไม่ไม่มีเลย
อะก็บอกฮู้แล้วแต่ความฟิล
อ่า แล้วแต่วิวอาจจะเคยแวะไปมาบ้าง
เจ้า ไปมาพ่อง
อ่า เราก็จะสนิทกับทางจอมทองมากกว่าตัวเมืองลำพูนอ่า
ค่อนข้างค่อนข้างเจ้าค่อนข้างมาซะส่วนใหญ่
โอเค เอกลักษณ์ของคนเวียงหนองล่อง
ก็อยู่กับอะอยู่อะไรก็อยู่อะอยู่อยู่กับปกติแปลว่า
<laughs> รู้รู้รู้อ่า
<laughs> อยู่ปกติ
เชื้อชาติ
เชื้อชาติส่วนมากจะเป็นอันหนึ่งก็คนยอง
วัฒนธรรมอ่ะ อ่า
ซะส่วนใหญ่แต่เฮาเป็นคนกลุ่มน้อยยองเป็นจะฮ้องว่าเฮาเป็นคนลาวลาวที่บ่ได้แปลว่าเป็นลาวภาษาอีสานแต่เป็นลาวที่แบบลาวอู้ภาษาภาษาเมืองบ้านแห่เจ้าไม่ที่ไหนพ้องเนาะแต่มีบ้านน้องบ้านดงหลวงมีดงเหนือ
อ่า อืม
มีดงเจริญดงวังมุ่นมีดงใต้ บงวังสะแกงประมาณโซนเนี่ยค่ะจะอู้จะอู้เมืองแล้วก็ถ้าจะเป็นแถบแบบต้นเพิ่งไปข้ามไรลีไปหนองล่องสีเตี้ยตังโซนแถบแถบปกคลุมตลอดเขานะจะเป็นอันอู้ภาษายองแต่
อืม อืม แล้วเขาอู้ยองได้ก่อ
บ่ได้
บ่ได้เลย
ฟังก็ยาก
อืม แล้วคิดว่าสำเนียงตัวเก่านี่ไปคล้ายกับจังหวัดไหน
จริงๆอ่ะอันนี้ตามที่เล่ามานะเป็นว่าสำเนียงน้องเขาอ่ะอพยพมาจากพี่น้องเจ้าสมตองกับหางดง
อืม อ๋อ
ซึ่งอพยพ ย้ายล่องน้ำปิงเจ้าไปเป็นเส้นแล้วก็ไปลงจุดอยู่ที่อันบ้านน้องคือบ้านน้องมันติดอันน้ำปิงเนาะ
ครับ
แล้วก็มันจะไปประจวบเหมาะกับน้ำลีที่ลูกลีมามันจะประจวบกันแต่ก่อนเพราะว่าบ้านดงศพลี
อืม มันก็เลยสำเนียงมันก็จะออกสายใต้สันปะตองอย่างปุ้นน้อย
เจ้าสมตองหางดงเนี่ยค่ะดอยหล่อเป็น feel แบบ
กำใหญ่
ภาษาเดียวกัน
ไง
ประมาณนั้นประมาณนั้นประมาณนั้น
อ่า ถือว่าตัวเองกำใหญ่ก็
ก็พอใบใหญ่นะเจ้า
<laughs> เพราะกลางกลางกรุบกริบ
กลางกลางกรุบกรุบพอเข้าใจได้อยู่
ปีถามแตนคนอื่นๆตีเขาฮู้จักคนละปูนแล้วกัน
เจ้า
เขาบอกว่าคนละปูนเนี่ย <laughs> ขับรถการขี่รถเนี่ย มันจะคาดเดาได้ยาก อ่า
อ่า อ่า
<laughs> มันเป็นอย่างอั้นก่อนในอำเภอเฮา
เป็นถ้าบ้านน้องอ่ะบัดใจ แต่ถ้าในเมืองตัวเมืองละปูนอ่ะน้องก็ยังงงอ๋ออันที่แยกอันตัดกากสีแยกเจ้าแม่จามเทวีอ่ะกับอันก็กะนองดอกกับอันอันประตูอันนั้นนะที่มันเป็นอันก็ขายกล้วยทอดอันนั้นเออเออนะน้องงง
อืม อืม เออเออ อืม
คือเขียวกำปุ๊บมันปุ้งมากันหมดแล้วก็แดงปุ๊บมันก็ปุ้งมาอยู่ก็งงว่าเนี่ยมันเป็นไฟแดงไฟเขียววะถ้าเป็นในเมืองอันเจียงใหม่เนาะมันจะเป็นแบบอันคันคองแต่มันจะเป็นเส้นเดียวเนาะเลนเดียวอันนี้เป็นมันส่วนกันเนาะ
อืม one way one way
บาใจ อันนั้นเป็น two way เจ้าแบบว่าอันแบบสวนไปสวนมาสวนมาสวนไปแล้วแยกให้มันใหญ่นอกจากนั้นความประมาณกี่เส้นวะเดี๋ยวก่อนเด้อประมาณหกเส้นที่มันมาจุ่มกันฮะ
อืม เออ เออ
ประมาณอันนี้เขาบอกฮูแต่แต่มันประมาณต้องทับได้ตอนนี้
ก็เลยทำให้พฤติกรรมของคนละปูน <laughs> ขับรถด้วยความงงงนิดนึง อ่า เราจะไม่ได้บอกว่าไม่ดี อ่า
เจ้าแล้วแต่คนละกันเนาะอย่างคนบ้านน้องก็ขับปกติเจ้าบอกมันเองอย่างแต่คนในเมืองละปูนนี่ก็
อ่า ปกติเนาะ
ถ้ารถไปละปูนปุ๊บเอาละจะเริ่มละอันนอนลูกละปูนมาโอเคหูเรื่อง
<laughs>
แต่สำหรับว่าบัดใจเนอร์มาแล้วแต่คนในเมืองเนอร์มันจะไปเหมารวมนะใครนึกไป
อืม เคยโดนเหมารวมก่อนว่ามึงมาจากละปูนเนี่ยมึงขับรถ
เกยกะมาเจอค่ะเดี๋ยวขับรถดูแล้ว
เออ
ก็
<laughs>
ละปูนบัดละปูนเจ้าอ๋อเออบัดใจละเอออาฟิลนาน
เออ โอเคอะอย่างที่คนมักเข้าใจผิดเกี่ยวกับเฮา
เขาว่าน้องเป็นคนจำตองเป็นคนอันเจียงใหม่จริงๆแล้วน้องคือคนเวียงหนองล่องจังหวัดลำพูนนะเจ้า
แล้วพอเฮาบอกเปิดว่าเฮาลุกละปูนมา reaction ของคนตีฮู้ว่าเฮามาจากละปูนเป็นอย่างไรของ
เขาจะถามเขาอันดับแรกเลยว่า อู้ยองได้ก่อนน้องก็บอกว่าน้องอู้บ่จ้างเจ้าบ่เจื้อวะโอ้บ่เจื้อเดี๋ยวก่อนโอ้บ่จ้างเนี่ยคุยอะไรอ่ะคือที่บอกน้องว่าบ้านน้องอ่ะจะอพยพมาจากอันสมตองสะเมิงหางดงไม่ใช่สะเมิงอันสระปีเนาะสมตองอันเนี้ย
อืม
feel หางดงเนี่ยมันจะมาอยู่บ้านทำเป็นจุ่มหัน
อืม
ซึ่งมันจะเป็นอันนี้ก็เพราะว่าดงหลวงเพราะมันมีคำว่าป่ามันใหญ่ก็เลยป่าแปลว่าดงดงคือว่าป่าเนาะหลวงคือมันใหญ่แล้วป้อน้องอ่ะไปเอาแม่แม่บ้านน้องบ้านน้องอ่ะอยู่เวียงหนองล่องแล้วเพิ่นอู้ยองกันทวดน้องจะอู้ยองอู้ยองแบบยองแบบ
อืม อืม
original ยองแบบยองแบบสิบสองปนา
ถ้าหาฟังยองฮู้เรื่องก่อน
แต่ก่อนบ่ฮู้เรื่องไอ้อย่างว่าหมวกมันทำไมก็แก็บ
ไปหาไปถามไอ้
แก็บ ไอ้อย่างสักอย่างเนี่ยไอ้คนยองว่าแก็บแล้วอันเมื่ออุ้ยน้องอ่ะว่าไอ้ก็เออซึ่งเป็นภาษายองอ่ะแล้วว่า
เออ
ลืมแก็บลืมแก็บนะว่าน้องมาได้เอาแก็บมาบ้านมาได้เลี้ยงหมูเนาะแล้วว่าอุ้ยบอกว่าอันหมวกแก๊บนะหมวกหมวกที่ซุบหัวเนี่ยเอ๋อจะไปลืมเนอะอย่าเราไปด่างเข้าหรอกว่าอ๋อ
<laughs> อ อ อืม อืม
โอเคเอาเอามาใส่โอเค
เปื้อนเปื้อนในห้องเนาะมีอู้ยองกันก่อน
ถ้าจำตองนี่บอกหมีจำตองจะเป็นแบบ
บ่มีเลยเนาะ
feel แบบชาติพันธุ์เป็นม้งเป็นแบบคนชั้นสูง
<laughs> คุณไปไม่ไปต่อไปต่อ
ก็แต่ละหอ
ไปต่อไม่ได้เลยเรียกว่าชาติพันธุ์
ชาติพันธุ์ใช่ค่ะเป็นชาติพันธุ์
อ่า ถามเรื่องแลนด์มาร์คของเฮาตอนสมัยวัยรุ่นไปเอาที่ไหนกันอ่า
น้องกา อ๋อนี่ทุกวันติดกาดติดเวียงหนองล่องเจ้ากาดติดมันเวียงหรือว่ากัดงัวซึ่งบัจเจกัดงัวอันกาเสาจะมาตองนะคะแยกกันคนละอันกันเนาะ
อืม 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 สถานที่ยอดฮิตเลยอีกอะ
โอ้ยิ่งใหญ่ค่ะแบบว่า
ไปยังอย่างกัน
ซื้อขนมซื้อน้ำซื้อข้าวเอกอะ
กัดนัดฟิลกัดนัด
กัดนัด feel กัดนัดวัยรุ่นจะเอาประมาณเก้าโมงสิบโมงแต่น้องน้องจะเป็นแบบว่าต้องรับผิดชอบงานบ้านตัวเก่าก่อนลุกมาปุ๊บแตกขี้ตามาปุ๊บวันติดนะอ่ะโอเคตาตายายไปกับตากับยายไปกับพ่อแม่ไปซื้อกันอย่างกะปิน้ำปลาซื้อหาซื้อผักซื้อทุกอย่างที่ที่อยู่ในอันของห้างหรือจะต้องไปซื้อกะติดหมด
อืม อืม แต่ร้านก็มีให้ซื้อแต่บ่ซื้อ
มาซื้อแต่คือจะ list ไว้จะรวมไว้วันติดรอบเดียวคอมโทรศัพท์ต้องไปดูกาติดก่อน
อืม
ถ้ากาติดมาถูกใจก้อยเข้ามาในเมืองมีหมดตั้งแต่อันสักกระเบือยันรบหกโมงเสร็จปุ๊บน้องปิ๊กมาถึงบ้านประมาณแปดโมงกินข้าวงายกินเสร็จปุ๊บเก้าโมงน้องก็ต้องไปต่อเพื่อเป็นเป็นเป็น time zone ของวัยรุ่นอ่าเป็นขนมอันอันก็อารุยากิเองกันนะที่เขาชอบกินกันนะเอออันนึงก็
อ่า โดรายากิ
อ่ะบัตเออแม่นมีโตย
โอริยากิคือยัง
ไอ้ก็อันนี้ก็ที่เป็นกลมๆอ่ะกลมๆอาหารญี่ปุ่นอ่ะอันนี้ก็อันนี้ก็
ทาโกยากิ
อาทาโกยากิ
<laughs> ดู
คือกินอย่างเดียวไงคือเขาบอกฮู้จื้อขนาดนั้น
อ่ากินแล้วดูแบบ
แม่
in trend อ่าอ่า
อินเทรนใช่เสร็จปุ๊บถ้าช่วยไหนมาปุ๊บมาละอย่างใครเอาอันนี้ก็กินอันเนยกรอบอ่ะก็จริงก็
เออโตเกียวเนยกรอบกะ
ไอตัวเกียนเนยกรอบมาโอ้เต็มกระติดเจ้า
<laughs>
ไม่เสื้อผ้าแฟชั่นก็ไปอัปเดตตีฮันนะคะ
ร้านอาหาร
ร้านอาหาร
top สาม น้องไปกินมันๆในต่ำอำเภอน่องหรือในโซนจอมตองก็ได้ลูก
อันดับแรกนะเจ้าคืออันนี้ก็ก๋วยเตี๋ยวแม่ทอนเปิดมาตั้งแต่สมัยยุคป้อนน้องเป็นละออนสมัยถ้วยบาทกึ่งอะจนมาเดียวถ้วยสามสิบสี่สิบอะมันจะมีความหนัวมีความแบบเครื่องพริกมันเข้มข้นมันเลิศมันโอเคมัน
อืม
happy
อืม ร้านที่สอง
ร้านที่สองขอขึ้นก่อนเด้ออ๋อนี่ ร้านญาติน้องร้านอีกก็ร้านเฮือนหม่อนเป็นร้านกาแฟเจ้าชื่อดังในอำเภอเวียงหนองล่อง
เฮือนหม่อน อ่า
แมนเพิ่งเปิดมาได้ประมาณสักประมาณเนี้ยหกเจ็ดปีที่ผ่านมาเนี่ย
อ่า
จะเป็นร้านแบบยอดนิยมร้านแบบว่าต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองแบบเป็นหน้าเป็นตา
อ่า จุดเช็คอิน
จุดเช็คอินเจ้าวัยรุ่นจะไปแบบว่าเอาละวันเสาร์วันที่ก็จะไปเช็คอินที่ห้างเนี่ยกัน
เออ ครับแฮมล้านหนึ่งขอแฮมสักล้านหนึ่ง
อันนี้น้องเคยไปกินสมัยก่อนแล้วไปสมัยกับพ่อกับแม่ร้านลาบราชัน
อืม
อยู่หน้ากาติดจะเป็นร้านลาบโคละปูนลาบแบบใส่บะแควนที่มันขึ้นแล้วมันลำอ่ะดีก็จะเป็นขมและหวานสะอาดอ่าเป็น feel นะมันจะบะขมขึ้น
อันหยังที่ต้องมากินตีบ้านเฮาแต่อันตีอื่นบ่ล้ำ
อ่ามันจะมีไส้อั่วพี่อีเจ้าที่อัน
อ่า
ดงเจริญเป็นไส้อั่วตั้งแต่น้องกินตั้งแต่สมัยเฮ็ดไปเงินจำตองอ่ะจะต้องขึ้นรถเดือนเมื่อเช้าหกโมงอย่าต้องไปซื้อแม่ไปซื้อละกอมสิบบาทสามบาทกับข้าวนึ่งอย่ามากินมันเหมือนรสชาติมันติดมาในแบบจิตวิญญาณเขาว่าเออไส้อั่วมันต้องเป็นรสชาติประมาณนี้อ่ะ
อืม อ่าประสบการณ์เป็นคนต่างถิ่นของเฮา
อู้ไปในเวียงกันแล้วกันเนาะกับบ้านเฮา
อ่าได้ได้เออ
บ้านน้องมันมีความที่แบบคนข้างบ้านกับเด็กพวกก็ยังนับญาติเนาะขนาดเพื่อนเป็นเพื่อนสนิทตั้งแต่สมัยเก้าทวดก็ยังนับญาติว่าเป็นญาติกันสมมติเขาลุกมามาเจ้าพ่อแม่ไปให้การหมดแล้วละเขาอยู่บ้านคนเดียวอ่ะถ้าบอกมีข้าวกินอ่ะข้างบ้านก็มีให้กินหน้าบ้านก็มีให้กินซ้ายขวามีหมด
อืม อืม อืมอืม
คือไปไหนก็มีเอิ้นกินหมดคือข้างบ้านเป็นหูเป็นตากันหมด
อืม แต่เข้าเวียงมาปุ๊บมันก็จะห่างเหินกัน
ห่างเหินกันไม่เป็นแบบเอ๊ะอย่างน้องกึดเนาะสมมติถ้าน้องซื้อบ้านในเวียงน้องจะต้องไปเข้าวัดไหนวะ
อืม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 
เฮาเป็นละอ่อนบ้านน่ะเฮาก็ต้องแบบอ๋อบ้านเฮาดงหลวงไอ้ต้องเข้าวัดบ้านดงหลวงเนอะถ้าซื้อตังในเมืองเขาจะไปเข้ามันมีหลายวัดมันแบบ
อืม
วัดมันน่าเกินจนเฮาแบบเอ๊ะหรือว่าเขาจะต้องถามอย่างอย่างใดเขาจะขึ้นตรงกับพ่อหลวงก็พ่อหลวงก็ว่านิตินิติก็ว่าพ่อหลวงเขาก็งงประเด็นเนี่ยว่าเขาจะต้องอย่างเงี้ย
อืม อืม อย่างของน้องนี่มันจะเป็นไอ้ใจคำว่าไฮบริด
เจ้า
ระหว่างลำพูนกับเจียงใหม่เนาะ
แม่นเจ้า
แล้วเวลาตอนตีตัวมาเฮียนมหาลัยเห็นความแปลกของเปื่อนจังหวัดไหนก็ว่ามันมีเหตุการณ์ตลกตลกเวลาอู้กับเปื่อนจังหวัดอื่นแล้วมันเออบ้านนี้บ่เหมือนบ้านกูเลยว่ะไอ้อะมีก็ลูก
แล้วมันจะเป็นภาษามากกว่าถ้าคำว่าจิมนี่บ้านไหนก็
จิมคือแปลนานลูก
กะเดี๋ยวก่อนนะขอมันมีขั้นกรรมหนึ่งในก่อนคำว่าหนึ่งก็ มึงอันอย่างก็ไปส่งนี่จิมแล้วมึงจะจิมไอ้อย่างแล้วไผ่แล้วนี่เป็นไผ่ไผ่จะจิมไอ้อย่างไอ้น้องบอกมีไอ้อย่างคือจิมเนาะ
อืม
<laughs> บอกมี
<laughs> ชิมกะ
เออก่อนเขาชิมความของเขาไงเออมาชิมบัดใจมึงส่งไปข้างหน้านี้แป๊บหนึ่งค่ะอะไรอย่างเงี้ยแบบแป๊บหนึ่งจิมมาสักครู่เดียวเออแปลว่าสักครู่เดียว
อ่า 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 เขาโอนไปส่งจิมจิม
ส่งจิมไอ้หยังมึงจะจิมไอ้หยังบอกมาเลยค่าจิมก๋วยเตี๋ยวก็จิมอย่างบอกมาทีไปส่งซื้ออ๋อ
อีเวนต์
เจ้า
ของอำเภอน่องติดพลาดบ่ได้เลยต้องไป
ก็คืออันแห่ไม้กำเจ้าวันที่สิบเจ็ดเมษาบ้านดงหลวงก็จะเป็นแห่ไม้กำ
อืม
จะเหมือนอันไอ้เกิดหันอันแห่ไม้กำจำตองก่อน
อ่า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 
อันที่มันจะมีอันลำโพงแล้วตอนนั้นจะเป็นแบบดนตรีสุดมันตึ้ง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 อันน่ะแล้วเป็นจะคนแห่แห่กันน่ะ
อืมอืม อ่าอ่า
บ้านน้องก็มีเหมือนกันแต่เป็นวันที่สิบเจ็ดที่ไหนสิบเจ็ดมันจะเป็นวันที่เริ่มเทศกาลกันแล้วเนาะวันปีใหม่วันปีใหม่สงกรานต์อะเนาะแต่บ้านน้องละอ่อนปุ๊บคือลาเลยคือจะฮูปุ๊บจะแพ้ลงนะคือจะเอาวันหยุดลาพักร้อนเนี่ยเอาเก็บวันที่วันที่สิบเจ็ดกับสิบแปด
อ่า อืม ครับ แล้วเล่นหน้าเหมือนก็
เล่นแต่บ้านน้องจะเล่นน้ำตั้งแต่วันที่ สิบห้า เป็นต้นไป สิบห้า ถึง สิบเจ็ด
นี่ไง
นี่ไงแบบความแปลกใหม่
เจอแล้วนี่ไง แปลกใหม่
แต่บอกเลยว่าเลิศมัดเจ้าประมาณสักอันนี้ก็มันจะมีความวุ่นวายของวัยรุ่นแอบไม่ได้มันจะมีความลึกตึกตักเนาะ
อ่า อ่าเตรียมละเตรียมละ
ด้วยความ เตรียมการเตรียมงานซึ่งพาดของบ้านน้องจะอันแตกต่างจากบ้านอื่นที่ว่าถ้าบ้านอื่นเขาจะเอาไม้เก๊ามาตั้งหลังลำโพงแล้วก็แห่เต้นเข้าไปปกติ
อืม อืม
บ้านน้องจะมีสองภาพภาพขบวนสวยงามซึ่งเป็นการประกวดจะได้สตางค์จากอำเภอจากจังหวัดมาสนับสนุน
อืม อืม
และอันแมลงก็จะเป็นอันเนลากินอันแต่ฟีลวัยรุ่นแบบดนตรีไป
อ่า
เนาะและเนี่ยอันพาดมาเจ้ามาตอนเนี่ย วัยรุ่นแต่บ้านน้องจะแบ่งเป็นหัวหมวดเนาะหมวดมีหมวดหนึ่งถึงหมวดเจ็ด
อ่า
น้องอยู่หมวดสี่หมวดสี่ค่อนข้างจะใหญ่และสื่อจะเป็นแบบว่าเป็นที่จับตามองแบบว่าเอ้ย
อืม อ่า
ปีนี้มันจะเอาอย่างมาสู้กับหาว่าเอี่ยหมวดแล้วหมวดหนึ่งจะเป็นหมวดที่แบบว่าโอ้โหเพื่อจะเล่นใหญ่กันแล้วคือวัยรุ่นจะนักบ้านไหนนักวัยรุ่นนักคนแบบจะคุยอันช่วยกันขึ้นนักที่คนจะจับตามอง
อ่า อืม คือแข่งขบวนกันกันหรือว่าอย่างไร
แข่งขบวนกันสวยงาม
อ่า ซึ่งบ้านเขาชนะก่อน
ปกติชนะด้วยแต่ได้ลองตลอด
อ่าเน้นเข้าร่วม
บะบอเขายอมมาได้เพราะว่าวัยรุ่นบ้านเฮาก็มีหมวดสีบ้านเฮาก็มีวัยรุ่นรอไอ้นี่เป็นครูนาฏศิลป์อยู่ลีบ้านน้องอยู่ในเวียงอ่ะเขาก็
อ่า
ต่างความคิดต่างพื้นที่ที่ไปทำงานต่างนอกบ้านมาเขาก็จะเอามารวมกันในวันที่ประมาณ
อืม
สิบห้า สิบหก จะมาช่วยกันขึ้นขบวนแล้วอันนี้เอาสิ้นลูกอันนี้สิ้นนี่เคยขึ้นสลุงหลวงมานะเอามากำป้ายหน้านี่เลย
อืม เออ
น้องว่าน้องมีนางแบบลูกเจียงใหม่มันนี่เราคนงามมาเกณฑ์กำป้ายนี่อีกเขาจะขิงเปิ้ลเอและหมวดถ้าเกิดแล้วแต่เขาจะเชิดว่าได้แบ่ง
เออ เออเออ แอลจี บี ที คิว นี่บ่ได้บ่ได้เป็นแกนนำมันก็
บอก มันก็จะมีส่วนมากส่วนมากส่วนมากประเภทจะเป็นแบบแกนนำร่อง
<laughs> โอเค อ่า
แต่คนที่ช่วยทำงานจริงคือน้องนับถือนะว่าบ้านน้องจะถือว่าบ้านน้องจะอยู่แถบข้างนอกแต่เปิ้ลจะบามีความเหยียดหรือ
อ่า
บาจ้ากันในเรื่องของแอล จี บี ที คิว เลยเปิ้ลจะเคารพแล้วเปิ้ลจะฮือเฮานำแล้วเขาจะตามตัวเขาได้อย่างบอกไอ้มาเลยบอกลุงมาเลยลุงจะเนี่ย
อืม อืม แห่วันที่สิบเจ็ด
สิบเจ็ดวันเดียว
วันเดียว
วันเดียวเลย
มีใครใครเล่นน้ำวันที่สิบเจ็ดเพิ่มเติมก็ไปที่บ้านน้องได้
มาเลยเต็มที่เลยเจ้าแล้วก็คือแมลงมาคือเต็มที่แบบว่าโอ้ my god
อ่า <laughs> อ่าทุกสีน้ำทุกสี
คือสิบแปดต้อง สิบแปดต้องลางานเพราะบ่ไหว
เพราะขำ
สุดๆ
<laughs> จื่อประเพณีอย่างก็ลูก
อันหนึ่งก็แห่ไม้กำโพเจ้าแห่ไม้กำสลีบ้านดงหลวงเอ้ยขอฝากแหมอีเวนต์หนึ่งได้ก่อน
ได้กะ
อันนี้เหมือนจะบรรจุเข้าในปฏิทินหมู่บ้านละ
อืม
จะเป็นห้องงานจุลกฐิน
อ่า
ซึ่งงานจุลกฐินเนี่ยมันจะแตกต่างจากงานกฐินทั่วไปแต่ถ้างานจุลกฐินคือเป็นงานที่แบบว่าร่วมแรงร่วมใจกันช่วยกันสร้างช่วยกันทอผ้าคือเสร็จภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงตั้งแต่เริ่มต้นแต่การเก็บ
อืม อืม อืม
การอีดการทอการย้อมการนีดเป็นผ้าไตรอันใหญ่ๆผ้ากฐินนะคือเสร็จภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงคือจะเริ่มต้นทำตั้งแต่เที่ยงคืนสมมติงานอันเริ่มทำเสาสามเนาะเที่ยงคืนเสาสามจบจนถึงวันที่จนถึงสี่โมงแมลงวันที่เสาสามแล้วห้าโมงหอยตานพร้อมกัน
อืม อืม มาเข้าสู่ช่วงพิเศษของเรา
ได้เลยค่ะ
ชื่อว่า ที่สุดของล้านนา พี่จะถามไปว่าในหมวดหมวดเนี่ย ตั๋วฮื้อจังหวัดไหนในล้านนาเป็นที่สุดในเรื่องนี้ สวกที่สุด
สวกที่สุดกาน้องเจียงไฮ้
อ่าทำไมถึงเป็นเชียงราย
อาจจะด้วยความที่คนที่เขาเคยเจอมาพี่อยู่เคยจังหวัดเจียงไฮ้เนาะมันจะมีความสวกความขิงมันจะมีความแบบ
อืม
<laughs> อยาก
อ่าฮึดฮัด เออ เออ
ประมาณนี้มันจะแบบ
คล่องแคล่ว
คล่องแคล่วว่องไวซึ่งเขาจะเป็นแบบว่าไอ้อย่างก็ตัวฮะ
อ่า เออ
อยากเป็นฟีลแบบจ้าจ้าเยิ้มเยิ้มอย่าง
ยังได้หายอะนะเออ
เออเขาเป็นว่าอ๋อได้ค่ะมึงมาเลยไปไปไปอย่าง
อ่า หน้าตาดีที่สุดคือจังหวัดไหน
ลำปาง
เพราะว่า
เพราะว่า
มึงไม่ต้องตบมือเขาหมายถึงผู้ชาย
ไม่องค์รวมหลายๆคน
เออ
เขาก็จะหันแบบว่าแบบคนหน้าตาดีแบบว่าในแบบแนวหน้าของเชียงใหม่หรืออะไรอย่างหลายๆอย่างของประเทศไทยก็จะลุกลำปางมาเช่นอ่ะพี่นัทอนิพรก็ไปแล้วล่าสุดเองก็สุธาเทพเองก็อันนั้นน่ะไมกี้อ่ะรอนบุญยวาสนั่นก็
อ่า อืม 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 อ่า
อ่านกัลยาณีอ่ะกัลยาณีอ่ะก็เป็น
อืม
<laughs> ก็จะเป็นอันนี้ก็พระเอกไปแล้วกระแตอาสยามนี่ก็ลูกอันลำปางมาหรอเคย
อ่า อ่า หมากปริญ
หมากปรินอ่าหันก็มีคนหน้าตาดีเยอะแยะค่ะลำปางนะคะ
อ่า อืม คือเห็นค่าเฉลี่ยดารามันเยอะ
ว่าบ่ได้ แต่ด้วยความที่เราไปเจอมาเองด้วยเออ
อืม อ่า
นี่ค่ะขอเล่าก่อน
<laughs> เออมา
อันนี้เพิ่งบุกเบิกไปเมื่อปีสองปีที่ผ่านมาสงกรานต์ลำปางโคตรม่วนน้องฮือสุดยอดท็อปในใจของรองจากบ้านน้องเนาะไป
อืม หลังเสรี
หลังเออสุดๆค่ะหลังซีหลังซีรีสิบสองสิบสาม
อืม อืม
สิบเอ็ดที่บอกไปที่เป็นแบบว่าเป็นปรากฏนั่นนี่ของสลุงหลวงเนาะสิบสองเวลาของเขาละสิบสองสิบสามเฮจองซุ้มแล้วจะมีซุ้มหลังเสรี
อืม
คือปืนลำปางจัดแจงเลยเจ้าเสร็จปุ๊บลงแอลปีใหม่ปุ๊บโอ้ย
<laughs> เดินไปนี่สิบคนนี่จะดีกี่ดีกี่คนลำปางเนี่ย
ห้าคน
ห้าคนเลยกะ
เลยเราดูองค์รวมมากกว่าเราไม่ได้ดูเป็นแบบหน้าตาจะต้องตาทีแต่คือเราดูองค์รวมความเหมาะสมของบอดี้ร่างกายและสีผิวความแต่งกายเนี่ย
อืม อืม อ่า อ่าพอไปลำปางปุ๊บ ตัดก็มาแห่ไม้กำบ้านเขา
ก็ได้อยู่ก็ได้อยู่ก็ได้ก็ได้อยู่บ้านน้องก็หน้าตาดีอยู่แต่ก็จะแบบว่าหันแบบว่าโดดเด่นชัดเจนนิดหน่อย
โอเค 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 อ่า
อาจจะมีความแบบว่าอ่ะโอเคฉันเล็งแล้วฉันเห็นแล้วอย่างเงี้ย
มันจะ outstanding นิดนึง
อ่าแต่ว่าลำปางคือประปรายละเลือนละลานสายตาเป็นเออเมา <laughs> ไปเลยเออแต่ไม่ยิงก่องามไม่ยิงก่องามเอาเอาตรงๆไม่ยิงก็ก็ก็สวยงาม
<laughs> บางคน บางคน <laughs> บางคน
อย่าง
<laughs> ที่ลำปางอะขนมเส้นล้ำที่สุด
ลำปางเหมือนกันขนมเส้นผสมกาดกองต้าปีตีสามไปกู้เตือบกินกู้รอบถ้าแบบภาพไปลำปางแล้วแบบได้กินขนมเส้นผสมปุ๊บนะคือแบบ
อืม อืม
จะนอยแบบ
มันเป็นน้ำขนมเส้นอย่างไรลูก ขนมเส้นผสม
ติดหวานมันนิดหน่อยกลมกล่อมแล้วน้ำจะบาใสน้ำจะแบบมันจะนัวเครื่องอะไรแบบมันเป็น
อืม ออกเผ็ดก่อ
เผ็ดโตยมีเผ็ดมีหวานมีเค็ม
อืม
แม่นคือมัน
เอ้ยลืมถามขนมเส้นบ้านบ้านบ้านน้องเป็นอย่างไรลูก
เป็นน้ำเงี้ยวครับเป็นเป็นนัวใส่กะปิหน่อย
อ๋อมีกะปิด้วยกะ
หมูกะบ่ใส่กะ
เฮ้ยบางบ้านกับบะไซ
อ๋อก็บ้านน้องใส่กะปิได้ก็ถ้าเป็นสูตรน้องก็ใส่กะทิลงไปหน่อย
อ่า
เออจะเป็น feel แบบน้ำเงี้ยวผสมน้ำยาแล้วก็แบบปรับปรุงกันไปแต่ก็จะประมาณต้นน้ำยานะ
อืม อื
ก็จะเป็น feel แบบน้ำเงี้ยวแบบสับกะปิสับพริกหน่อยจะเป็น
อืม
เหมือน
แกงเผ็ดอีกก่อ
แบบมันบ่ถึงขนาดนั้นแต่ก็เกือบเกือบ
เกือบเกือบแกงเผ็ด
จะเป็น feel แกงหยวกอีกก็
อ่าอ่าเข้าใจ อยากไปแอลซ้ำที่สุดจังหวัดอย่าง
มีสองจังหวัดอ๋อที่น้องอยากไปอ่ะจังหวัดแรกเนาะน่าน
อืม
น่านมันจะมีความแบบมันอยู่มันไปแล้วมันแบบมันสบายใจ
อืม
ซึ่งน้องเคยไปน้องเคยไปแค่ประมาณสองครั้งในชีวิตเองมั้ง
อืม
ครั้งแรกน้องถามว่าน้องไปยากาศเนาะเขาก็ได้มีโอกาสอันนี้ก็ไปดูแลอันเปียแมนด้า
อืม
มิสยูนิเวิร์สแล้วอันปาชีเอล
อืม
แล้วด้วยความเขาเป็นครั้งแรกไปเสร็จปุ๊บบ้านเพื่อนจะมีความแบบน้ำใจอะแบบยิ้มงามน้ำใจเอ้ยอย่างเพื่อนบาเพื่อนคือเขาบาสวก
อืมอืม อืม
อย่างคือบ้านเขาแบบเนิบเนิบ
อืม
ง่ายๆสบายๆแล้วธรรมชาติคือแบบมันจะทราบวัฒนธรรมออกมาเลยแบบ
มันชัด
มันชัดขึ้นแล้วคือทุกอย่างมันสามารถเดินได้
อืม อืม
เช่นเช่นตรงอันวัดภูมินทร์อย่างก็สามารถเดินไปวัดหันไปวัดนี้ไปหันไปนี่เตียวหันเตียวนี่ได้เลยปกติมัน
อืม อืม
คือมันม่วนและอาหารก็ลามโตยนะคะ
อ่าโอเคสุดท้ายครับผมจังหวัดที่เฮารู้สึกว่ามันแปลกที่สุด
แปลกที่สุดกะ
ในในด้านใดก็ได้นะ
ถ้าแปลกน้องจะฮื้ออันอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนเจ้ามันจะเป็น feel แบบจีนยูนานเป็น feel แบบเอกลักษณ์เสื้อผ้าจะแบบเห็นได้ชัดเนาะจะเป็นความจีนมันจะอู้จีนได้
อื ม โซนปลายอะเนาะ
โซนไปแฟนเก่าอยู่ฮันโตเตอร์ก็เลยอันนี้ก็เลยแบบคือเพิ่งหัวเออมันใช้สำเนียงอันภาษาจีนใกล้ๆกับจีนกลางปกติเลยนะอย่าซึ่งว่าอุ้ยมันมันดีว่ะอันนี้แหละมันคือความที่แบบน้องแปลกใจแล้วแบบน้องทึ่งแล้วแบบน่าชื่นชมปรบมือ
อืมอ่า อืม อืมอืม ภาษาจีนมันแบบ เลิศมากเลย
เลิศมาก
อืม
คือพ่อแม่ตระกูลงุนเง่าเปิ้นแบบเปิ้นอู้ได้หมดอะ
มีอย่างที่เฮาจะคิดถึงทุกครั้งกึดเติงหากูครั้งเลยเวลาเฮานึกถึงบ้านเฮาอย่าลูก
ถ้าอย่างที่เราบอกว่าอันความเหนียวแน่นของหมู่บ้าน
อืม
น้องชอบตรงนี้มากๆนึกถึงเมื่อไรอิดไม่ได้อยู่ในเวียงนึกเมื่อไรก็คือปิกบ้านดีกว่า
อืม
อยู่บ้านก็คือมีเพื่อนมีพ่อมีแม่มีญาติพี่น้องมี คนใหญ่ที่แบบเปิ้นหันเฮามาแต่ละอ่อนเนาะเปิ้นจะหัวเฮาเป็นคนจะได้เฮาชอบกินอย่างเปิ้นก็จะมาฮื้อเฮาตำส้มบ่เออไปตำส้ม
อืม
บ่ต้องใช้เงินนักเจอกันออกมาอู้กันมันก็สบายใจแล้วนอกความเหนียวแน่นของคนในหมู่บ้านและอย่างหนึ่งด้วยความที่อันเนี้ยก็วัดเฮามันเป็นแบบศูนย์กลางของหลายๆอย่าง
อืม ศูนย์รวมจิตใจจริง
ศูนย์รวมจิตใจจริงๆซึ่ง อันเจ้าวาดก็เป็นลุงน้องเนี้ยที่อยู่ห้านนะเนาะก็คือเปิ้นก็มีอย่างก็จะเฮ้ย
ๆอืม ปีรู้สึกว่ามันเป็นภาพสะท้อนของคำว่าชุมชนเข้มแข็งแต่แต่เลยนะมันหาได้ยากนะในสมัยนี้ที่จะมีเครือข่ายเยาวชนหรือว่าคนใหญ่ที่เป็นรวมกันได้เข้มแข็งขนาดนี้
จริงๆน้องของถามว่าน้องรู้สึกน้องก็ไม่ได้เข้าข้างนั้นแต่น้องรู้สึกจะอันจริงๆ
อืม
เพราะว่า อย่างที่บอกเนาะเวลามีการมีงาน
อืม
สมมติเตอร์อันอย่างบ้านโซเปียถ้าบ้านน้องคือแบบคนช่วยเสิร์ฟอาหารก็จะเป็นวัยรุ่น คนกางเต็นท์ก็จะเป็นวัยรุ่น
อืม อืม
คนเนี้ยไอ้อย่างตำบลก็จะเป็นคนเฒ่า
อืม
เป็นพ่อเป็นแม่อ่ะคือถ้าไปก็คือจะยกขยงไปถึงครอบครัวอ่ะ
อืม
แล้วเปิ้นฮื้อเปิ้นฮื้อแต่คืออันอย่างที่มันบอกเนาะอันจอกแกงพริกบ้านเนี่ยบ้านน้องบะขางเนาะบ้านน้องคือแบบเอาไปเลยมึงเอาไปเลยมันเหลือเอาไปเลยมันบูดเอาไปเอาไปเอาไปอย่างค่ะ
อืม
เสร็จปุ๊บคือไปงานหนึ่งคือก็จะลุ่มมาช่วยกัน แล้วก็ได้ครัวปิกบ้านก็คือแจกจ่ายกันไป
อืม
คือบ่ต้องมาเป็นเงินก็ได้มาเอาข้อแค่เอาแหงมาลงอย่าคือเปิ้นฮื้อกันอีแต่แต่เลย
อืม โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับโอ๊ตมากๆครับผมที่มาเล่าขวัญบ้านเก๊าให้ฟังกันในวันนี้
ขอบพระคุณเช่นเดียวกันค่ะ
ครับผมยังไงก็ฝากคุณผู้ชมติดตามด้วยนะครับเล่าขวัญบ้านเก๊าอินไซด์ล้านนากดติดตามกันนักๆนะครับเนอะช่วยกัน support ด้วยนะครับผมสวัสดีคร
ขอบัคุณค่ะ
บ ขอบคุณครับโอ๊ตแหมข้างครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
เล่าขวัญบ้านเก๊าพอดแคสต์คนเมียงเล่าเลี่ยงบ้านตัวเก่า อูนี่หายนี่เนอร์